ใช้มาหลายตัวแล้วจนจะไม่ทำแล้วทุเรียนคงจะเลิกละเลิกเอาทุเรียนไม่เอาบอกตรงๆดีมากที่สุดใช้แล้วภูมิใจเออยังบอกหาตัวไหนมาก็ไม่เห็นดี
แต่พอมาเจอแมกมามาฉีด <laughs>
ตอนมันเป็นเรายังไม่ได้ฉีดอ่ะใบมันจะห่อห่อห่อเขาเรียกว่าเพลี้ยไฟมันลงนะเราไม่ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะฉีดยังไงมันก็ไม่ดีไม่ดีพอมาใช้ตัวนี้มันดีขึ้นมาหมดเลย
ใช่ครับ อืม ก็ยาก็คือยาตัวเดิมอยู่
อ่าลายลายเยอะเลยเต็มเลยอันนี้มันก็ใช้แมกมามันเนี่ยมันจางออกสลายออกเยอะเลยค่ะ
อืม ฉีดไปกี่วันครับถึงรู้ว่ามันมันเริ่มดีขึ้นฉีดไปกี่
ค่ะ สองวันนะเรามาเออทำแบบนี้มันก็หลุดออกหลุดออกค่ะ
ครับ อ๋อหลังจากฉีดไปสองวัน
ค่ะ
ก็มาดูใบ
แล้ว เราฉีดอย่างตัวอื่นมามาจับอย่างนี้มันก็ไม่ออกให้เรานะ
แล้วไอ้พวกหนอนเพลี้ยแมลงเป็นยังไงบ้างครับ
พอฉีดแล้วมันก็ดีขึ้นมาอย่างคุณเห็นนั่นแหละแบบนี้แหละเราก็จะต้องใช้ประจำแล้วค่ะ
อืม เมื่อก่อนมีเยอะไหมหนอนเพลี้ยนี่ ก่อนไม่ได้ใช้นะ
โอ้ยยังไม่ยังไม่ได้ใช้ยิ่งเยอะใช้ตัวไหนมันก็ไม่เห็นดีเลยมีแต่กินแล้วร่วงลงร่วงลงค่ะใช้มาหลายตัวแล้วจนจะไม่ทำแล้วทุเรียนคงจะเลิกละเลิกเอาทุเรียนไม่เอาบอกตรงๆดีมากที่สุดเรื่อยๆอ่าคิดอยากจะเอามาปลูกค่ะไปซื้อต้นมาตรงไหนไม่ดีเอามาใส่ใหม่
แต่พอมาเจอแมกมามาฉีด จนอยากจะกลับมาทำอีก แซมเลยปลูกแซมเลยตอนนี้
อ่าจะยอมรับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่แรกฉีดยาเพื่อตัวอื่นน่ะมันก็ไม่เห็นดีขึ้นมาฉีดไปน่ะครึ่งขวดน้องมาขอแบ่งซื้อมาน่ะน้องก็มาเห็นฉันขอไปใช้มั่งสิเออ
อืม อ๋อซื้อแมกมามาขวดหนึ่ง
ซื้อมาขวดเดียวนี่แหละ
แล้วน้องมาแบ่งใช้
อ่า
แล้วเป็นไงมั่งเข้าไปฉีด
เขาบอกดีเขาบอกว่าถ้าจะเอาอีกก็เออสั่งมาให้เขาด้วยนะเออ
ก็เลยสั่งสั่งรอบสองเลยสั่งมาเผื่อเขาด้วยขวดหนึ่ง
เออสั่งมาเผื่อเขานี่แหละเขามาเอา
ที่สั่งสองรอบแล้วนะ
อ่านี่รอบที่สองค่ะ
แสดงว่าใช้ดีแล้วเนี่ย
ใช้ดีสิก็บอกว่าหมดแล้วจะสั่งเอออืม
กลายเป็นขาประจำเลย
ค่ะจะเป็นลูกค้า
แล้วเมื่อก่อนต้องฉีดบ่อยไหมเมื่อก่อนฉีดยาเนี่ย
เมื่อก่อนเหรอ หมดค่ายาไม่รู้เท่าไหร่เลยบางทีสามวันก็ฉีดฉีดฉีดไปแล้วบอกว่าไม่อยากจะฉีดแล้วอยากจะเลิกแล้วยิ่งฉีดก็เห็นมันร่วงไม่เห็นมันอยู่เลย
ร่วงนี่คือใบ
ใบ ใบเหมือนมันกินแล้วเอห่อห่อเล็กๆแบบนี้แบบเนี้ยใบเนี้ย
เหรอ อืม
มันกัดนั้นมันห่วงด้วนลงมาใบมันอะ
ไหนไหนไอ ใบเล็กๆนี่เหรอที่มันโดนกัด
เออ เออมันโดนเนี่ยแบบนี้น่ะมันจะร่วงเวลามันกำลังออกใบขี้ออกมาน่ะเขาเรียกเออนะ
อ๋อมันโดนมันดูดน้ำเลี้ยงกินหมดเลย
เออเออนั่นแหละแล้วก็ร่วงไปนี่น่ะ เราก็บอกว่าดูสิเนี่ยใบมันคืนกลับมาดีเราก็ภูมิใจแล้ว
เหรอ ประมาณกี่วันเห็นว่าใบมันกลับคืนมาดีเนี่ย
โอ้มันก็เป็นอาทิตย์
อ๋อเป็นอาทิตย์
เอออาทิตย์น่ะอืม
แตกใบอ่อนดีไหม
ดีสิอ่าค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แตกใบอ่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งก็กลับคืนมาสู่สภาพปกติ
ค่ะ
ถือว่าไวเหมือนกันนะ
ก็ไวสิยังบอกว่าใช้แล้วภูมิใจเออยังบอกหาตัวไหนมาก็ไม่เห็นดี